นี้วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเดือนพฤศจิกายนทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งเดือนที่พระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราปกป้องคุ้มครองเราอวยพรเรา ที่เรามีที่เราเป็นอยู่ที่เราเคลื่อนไหวอยู่ก็โดยพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา ก็ตลอดเดือนที่ผ่านมาเราก็ได้ยินทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมากมายหลายอย่างที่เกิดขึ้น จงเชื่อมั่นในความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราอย่าให้สิ่งใดทำให้เราหวั่นไหว เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตและดำเนินชีวิตอยู่ด้วยใจขอบพระคุณและถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตและคำพยานของพวกเรา ก็ขอแสดงความสูญเสียเนาะ แล้วก็ เอ่อ กับพี่น้องคนไทยของเราที่หาดใหญ่ภาคใต้ด้วยเนาะ สำหรับการเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านไป ก็ขอพระเจ้าเล้าโลมจิตใจและเยียวยาหัวใจผู้คนที่ต้องสูญเสีย ขอการกู้คืนกลับมาให้พวกเขา ขอการปกป้องคุ้มครอง เราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและความรัก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนก็จะกลับกลายเป็นผลดีต่อผู้ที่รักพระองค์ เอเมน ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ ก็เข้าสู่การเฉลิมฉลองคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันต้นเดือน เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ธันวาคม ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเดือนคริสต์มาสที่จะเฉลิมฉลองถึงพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงมาบังเกิด ก็พี่น้องก็ร่วมใจกันนะที่จะอธิษฐานขอการปกป้องต่างๆให้เกิดขึ้น แล้วก็อธิษฐานเพื่อสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐในช่วงคริสต์มาสด้วยที่ผู้คนจะเปิดหัวใจให้กับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของทุกๆคน ให้เสียงเพลงแห่งคริสต์มาสเสียงเพลงแห่งการประกาศนี้เรื่องราวแห่งวันคริสต์มาสนี้ได้เข้าไปสู่จิตใจของผู้คนนะ ขอพระเจ้าเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของผู้คนในประเทศไทยคนไทยทั้งหลายที่จะได้เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เรามีพระเยซู เราเชื่อในพระองค์ แล้วก็วิ่งหาพระองค์ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่มีพระองค์ล่ะ มันช่างน่ากลัว มันช่างหดหู่ มันไม่รู้จะพึ่งพาอะไรนะ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่ ก็ทำให้เห็นว่า ทุกสิ่งล้วนอนิจจังจริงๆก็คือ ไม่ว่าจะมีเงินมีรถหรืออะไรก็ไม่สามารถมีบ้านใหญ่โตก็ไม่ได้ช่วยเราได้เลย ดังนั้นเราทุกคนล้วนต้องการพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด เราต้องการพระเยซูคริสต์ ก็ให้โอกาสแห่งช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ให้เรา เป่าประกาศเรื่องราวความรักของพระองค์ออกไป ผ่านบทเพลง ผ่านทางการแจกใบปลิวแผ่นพับ เล่าเรื่องราวความดีงามของพระองค์ นำผู้คน ให้เข้ามาสู่อาณาจักรของพระเยซูให้ได้รับการคุ้มครองและปกป้อง เอเมนเนาะ เรามาอธิษฐานกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เรานมัสการพระองค์ เราบูชาพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงคู่ควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและความรัก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเรา พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของพวกเรา เราเป็นประชากรของพระองค์ เราเป็นแกะในทุ่งหญ้าของพระองค์ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่แสนดี เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ในพระองค์ไม่มีเงาแห่งการแปรปรวน ในพระองค์เรามีมากล้นจนเกินพอ ในพระองค์เรามีชีวิตนิรันดร์ ในพระองค์เราไม่ต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าพระบิดาเราขอสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ เรามอบการ แบ่งปันการ อธิษฐานการสามัคคีธรรมในวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดสอนเราให้พระคุณกับเราที่จะนำถ้อยคำของพระองค์ไป ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน วันนี้เราก็จะมานมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงคริสต์มาสนะคะ เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณพระเจ้าพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงนำท่านพักสงบ อย่าให้ใจพบท้อถอย พระองค์พระคริสต์ผู้ไถ่ชีวา เกิดมาเพื่อเราวันนี้ ทรงช่วยเราพ้นอำนาจมารร้าย ให้เรากลับมาคืนดี โอ้ของขวัญล้ำค่าแห่งความยินดี แห่งความยินดี โอ้ของขวัญล้ำค่าแห่งความยินดี แห่งความยินดี ฮาเลลูยา พระเยซูคริสต์คือของขวัญล้ำค่าแห่งความยินดีของพวกเรา เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลก พ้นทุกข์พ้นโศกเบิกบาน พฤกษาไรนาภูเขารำธาร ประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสานสำเนียงยินดี พระองค์ครองโลกด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรม ประจักษ์แก่ตา ความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรัก ความรักประหลาดนักหนา ฮาเลลูยา ให้พวกเราชื่นชมยินดีที่พระเยซูพระผู้ไถ่ได้มาบังเกิด เอเมน เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เราจะมาร้องเพลงดึกดื่นคืนนั้นด้วยกันนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Oh Holy Night นั่นเอง ดึกดื่นคืนนั้น สวรรค์สวยเด่นด้วยแสงดาวนภาพราวพราง พระเยซูคริสต์มาบังเกิด นานมานักหนา ชาวโลกต้องโศกและทุกข์ทน ไม่เคยหลุดพ้น จิตสับสนและแนงนาย จึงทรงได้โปรดมาโลกเหล่านี้จึงชื่นชมบันดาลฟ้ามืด คืนรุ่งด้วยแสงตะวัน เราขอบูชา วันทากราบไหว้พระเยซู คืนนั้นชาวสวรรค์ ร่วมกัน ถวายพระพร คืนนั้นสุขสันต์ ค่ำคืน แห่งคำสัญญา ส่องสว่างนำทาง คือแสงทิพย์แห่งความชื่นใจ ฤทัยเป็นสุข พระเยซูคริสต์มาบังเกิด ปราจากแดนไกล ตามท้องฟ้ารุ่งด้วยแสงดาวมายังสถานแห่งพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ จึงทรงได้โปรดมาโลกเรานี้จึงชื่นชมบันดาลฟ้ามืด คืนรุ่งด้วยแสงตะวัน เราขอบูชา วันทากราบไหว้พระเยซู คืนนั้นชาวสวรรค์ ร่วมกันถวายพระพร คืนนั้นสุขสันต์ข้ามคืนแห่งคำสัญญา ข้ามคืนแห่งคำสัญญา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณพระเจ้าผู้ผู้ทรงรักพวกเรา ผู้ทรงยอมเชื่อฟังพระบิดา มาเกิดเป็นมนุษย์และรับทรมาน จนสิ้นพระชนม์บนกางเขน และพระองค์ได้เป็นขึ้นจากความตาย ขอบคุณพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา เราเฉลิมฉลองพระองค์ เรานมัสการพระองค์ เราบูชาพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ เรารักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณพระเจ้าพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา พี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ที่นี่คริสตจักรออนไลน์นะคะ หรือว่าสามัคคีธรรมทางออนไลน์ การสามัคคีธรรมก็เป็นเหตุให้เราได้รับการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็มารวมตัวกัน พี่น้องได้ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์แล้ว ก็ค่ำคืนนี้ พี่น้องก็สามารถที่จะมาสามัคคีธรรมเพิ่มเติมทางออนไลน์กันได้ในช่องทางนี้นะคะ เราก็จะพบกันทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นตอนกลางคืน ดึกๆหน่อยแบบนี้ เราจะเห็นจาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากๆเลยใช่ไหมที่ภาคใต้ที่หาดใหญ่เนาะที่มีน้ำท่วมขึ้นมาอย่างฉับพลันนะ แล้วก็ทำให้มีการสูญเสีย ชีวิตทรัพย์สินสิ่งของมากมาย สูญเสียมากมายและ มันเหมือนกับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม มันเหมือนกับ คือเราไม่เคยกล้าคิดว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้น น่าเศร้าใจจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ เรายังมีโอกาสที่จะได้ประกาศข่าวประเสริฐกับผู้คน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันเวลาของแต่ละคนเนี่ยคือเมื่อไหร่ยังไงและเหตุการณ์ใดๆที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสำคัญมากๆเลยให้เรามั่นใจว่าคนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก คนที่เราทำงานด้วย คนที่เราเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยได้ยินได้ฟังเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรสวรรค์เรื่องการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ และสำหรับพวกเราที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ให้เรา อธิษฐาน เพื่อขอรับการปกป้องจากพระองค์อยู่เสมอ และจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากสดุดี เก้าสิบเอ็ด ที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยพระสัญญาแห่งการปกป้อง อยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้ให้ อธิษฐานสดุดี เก้าสิบเอ็ด ทุกๆวัน เผื่อตัวเราคนในครอบครัวของเรา ญาติพี่น้องของเราและคนที่เรารัก เอเมนเนาะ วันนี้เราจะมาเปิดดูที่สดุดี เก้าสิบเอ็ด นะคะ สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่พำนักในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะได้พักพิงในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ คือพวกเราใช่ไหม เราคือเราและครอบครัวเราพำนักอยู่ ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะได้พักพิงอยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ ข้อสอง ข้าพเจ้าทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการและเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ ชัดเจนตามนั้น พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการและที่ลี้ภัยของลูกและทุกคนในครอบครัวของลูก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ลูกและครอบครัวของลูกไว้วางใจในพระองค์ ให้เราอธิษฐานสดุดี เก้าสิบเอ็ด พูดถ้อยคำของพระองค์แล้วก็อธิษฐานไปด้วยนะคะ สาม แน่ทีเดียวพระองค์จะทรงช่วยลูกและครอบครัวของลูกจากกับดักทั้งปวงและจากโรคติดต่อร้ายแรง เอเมน สี่ พระองค์จะปกป้องท่านด้วยปีกของพระองค์ ท่านจะลี้ภัยใต้ร่มปีกนั้น ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นปราการของท่าน พระองค์ทรงปกป้องลูกและครอบครัวของลูกด้วยปีกของพระองค์ ลูกและทุกคนในครอบครัวของลูกลี้ภัยอยู่ในใต้ร่มปีกนั้น ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นป้อมปราการของลูกและทุกคนในครอบครัวลูก อาเมน หก ข้อห้าสิเนาะ ข้อห้า ท่านจะไม่ต้องกลัวความสยดสยองในยามค่ำคืนหรือลูกศรที่ยิงเข้าใส่ในยามกลางวัน หก ไม่ต้องหวาดหวั่นโรคภัยที่คุกคามในความมืดหรือภัยพิบัติที่ทำลายในเที่ยงวัน เห็นไหม น้ำมันมาตอนไหน มันมาตอนมืด ลูกและครอบครัวของลูกจะไม่ต้องกลัวความสยดสยองในยามค่ำคืนหรือลูกศรที่ยิงใส่ในยามกลางวัน ไม่ต้องหวาดหวั่นโรคภัยที่คุกคามในความมืดหรือภัยพิบัติที่ทำลายในเที่ยงวัน ไม่ว่าภัยคุกคามหรือภัยพิบัติมันจะมาตอนไหนก็ตาม เราจะไม่หวาดหวั่นเพราะว่าเราอยู่ในที่พำนักหรืออยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด คนนับพันอาจจะล้มตายที่ข้างตัวท่าน คนนับหมื่นที่ขวามือของท่าน แต่ภัยพิบัตินั้นจะไม่เฉียดใกล้ท่าน คนนับพันอาจล้มตายที่ข้างตัวท่าน ก็คือเราและครอบครัวเรา หากว่าเราต้องเจอเรื่องร้ายๆให้รู้ว่าพระองค์ปกป้องเรา ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์และนี่คือพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อผู้ที่เชื่อ คนนับพันอาจล้มตายที่ข้างตัวเรา คนนับหมื่นที่มือขวาของเรา แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ตัวเราและทุกคนในครอบครัวเรา อาเมน ข้อแปด ท่านจะมองดูด้วยตาของตนเองและเห็นคนชั่วถูกลงโทษ เก้า หากท่านกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า และท่านให้องค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่าน เรากล่าวเช่นนั้น สิบ แล้วจะไม่มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับท่าน ไม่มีภัยพิบัติใดเฉียดใกล้ที่พักของท่าน อาเมน นี่คือพระสัญญาที่ใช่เลยใช่ไหมพี่น้อง เมื่อเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราอ่านพระสัญญานี้เห็น เห็นไหมคะว่าพระเจ้าทรงมอบการปกป้องคุ้มครองให้กับเรา เพียงแต่เรานำมาอธิษฐานยึดมั่นและใคร่ครวญและเชื่อในความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่อพวกเรา สิบ แล้วจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับท่าน ไม่มีภัยพิบัติใดใกล้เฉียดที่พักของท่าน ไม่มีอันตรายใดๆจะเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวของลูก ไม่มีภัยพิบัติใดจะมาเฉียดใกล้ ที่พักของลูกและที่พักของทุกคนในครอบครัวลูก สิบเอ็ด เพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ดูแลท่านในทุกๆทาง สิบสอง ทูตเหล่านั้นจะยื่นมือประคองท่านเพื่อไม่ให้เท้าของท่านกระแทกหิน เพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องของตัวลูกและทุกคนในครอบครัวลูก ให้มาดูแลลูกและทุกคนในครอบครัวลูกในทุกๆทาง ทูตสวรรค์เหล่านั้นจะยื่นมือประคองชูตัวลูกและทุกคนในครอบครัวลูกเพื่อไม่ให้เท้าของลูกและทุกคนในครอบครัวลูกกระแทกหิน เอเมน ให้เราอ่านแล้วก็อธิษฐานตามไปด้วยเลย สิบสาม ท่านจะเหยียบย่ำสิงโตและงูเห่า ท่านจะย่ำขยี้ราชสีห์และอสรพิษ สิบสี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขา เราจะปกป้องเขา เพราะเขายอมรับนามของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เพราะลูกและครอบครัวของลูก ครอบครัวโอโว รักพระองค์ พระองค์จะช่วยลูกและทุกคนในครอบครัวลูก และปกป้องลูก เพราะลูกและทุกคนในครอบครัวของลูกยอมรับพระนามของพระองค์ อาเมน สิบห้า เขาจะร้องเรียกเราและเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามเดือดร้อน เราจะปลดปล่อยเขาและให้เขาได้รับเกียรติ สิบหก เราจะให้เขาอิ่มเอมด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของพระองค์แก่เขา เอเมน นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ พี่น้องคุณค่าของถ้อยคำพระเจ้าคือ เมื่อเรานำมาอธิษฐานใคร่ครวญแล้วเราเองนั่นแหละก็จะเกิดความเชื่อ และเราจะปลอดภัยในพระองค์ ถ้าไม่ใช่เวลาและวาระของเราที่จะต้องจากไป หรือล่วงหลับไป เราก็จะไม่ไป เพราะว่าเราอยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ แต่ถ้าเป็นวันเวลาของเราที่พระเจ้าทรงนำเรากลับเราจึงจะไป เอเมนไหม ดังนั้นในขณะที่เราอยู่ให้เราอยู่เพื่อประกาศเรื่องราวของพระองค์ เป็นพรให้กับคนรอบข้าง คนที่เราพบเจอในแต่ละวัน และอธิษฐานเป่าประกาศพระสัญญาของพระเจ้า ขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของพวกเราทุกๆคน ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นในชีวิตของพวกเราและทุกคนในครอบครัวเราอธิษฐาน ขอการปกป้องคุ้มครองให้กับเราและทุกคนในครอบครัวของเรา พระเจ้าทรงรักเรา เราเป็นลูกของพระเจ้าก็ผ่านทางโดยความเชื่อ และให้เรายึดมั่นในความเชื่อก็คืออ่านพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นโคมส่องทางของพวกเรา หากว่าเราไม่อ่านพระวจนะแล้วเราก็จะไม่กล้าที่จะเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ เมื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้น เราจะมาสร้างความเชื่อตอนนั้นก็ไม่น่าจะทัน ใช่ไหม ดังนั้นความเชื่อมันก็ต้องสร้าง เรามีใจขอบคุณ พูดขอบคุณ คิดถึงขอบคุณทุกๆวันในชีวิตของเราที่เรามีกินมีดื่ม พี่น้องเราจะมีมากมีน้อย มันไม่สำคัญเท่ากับเรามีชีวิตอยู่กับพระองค์ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เรามีที่นอน เรามีผ้าห่ม เรามีหมอนหนุน เรามีเสื้อผ้าใส่ เรามีน้ำดื่ม เรามีอาหาร เรามีครอบครัวที่รักเรา เรามีร่างกายที่แข็งแรง ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้ก็มาฝากไว้เรื่องของการอธิษฐานสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด เพื่อเราได้รับการปกป้องครอบครัวของเราได้รับการปกป้อง แล้วก็หนุนใจให้อธิษฐานเผื่อพี่น้องนะคะ เอ่อ ที่ภาคใต้ของเราด้วยที่จะได้รับการเยียวยาหนุนจิตชูใจ ขอพระเจ้าเข้ามาปกป้องคุ้มครองและเยียวยาหัวใจของพวกเขาที่แตกสลายความตกใจกลัวต่างๆให้หลุดออกไป ขอข่าวประเสริฐได้เข้าไปยังพวกเขาที่จะได้ยินได้ฟังเรื่องความรักของพระเยซูและพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดที่จะเข้ามาปกป้องคุ้มครองได้ และสำคัญที่สุดตัวเราเองให้อธิษฐานเผื่อตัวเราและครอบครัวเราทุกวันด้วยสดุดี เก้าสิบเอ็ด เนาะ เอาละวันนี้เราก็จะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ แล้วก็แยกย้ายเนาะ พระเจ้าพระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์ที่มอบให้กับเราในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด พระสัญญาของพระองค์นั้นใช่และเอเมนสำหรับพวกเรา พระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ขอน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของเราและทุกคนในครอบครัวเรา ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นชีวิตของเราของเราและครอบครัวของเรา อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า